ชุมชนสมุนไพรศรีตรังวังวิเศษค่ะ ดิฉันนางออนอนงสุวรรณสมบูรณ์เป็นประธานกลุ่มค่ะ เป็นทีมควบคุมโรคที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล แต่เป็นอาสาสมัครทั้งหมด เป็นชาวบ้านธรรมดาหมดเลย แล้วก็เราไปทำเรื่องเรื่องควบคุมโรคร่วมกับโรงพยาบาล แล้วทีหลังมันเริ่มมีเรื่องของโรค โรคไข้เลือดออก โรคไอ้โรคจากยุงอะค่ะ แล้วก็เราก็ปลูกปลูกพวก ตะไคร้หอม ตะไคร้พวกเนี้ย แล้วก็แล้วก็มาทำมาทำพวกสมุนไพรหอมกันยุงกัน แล้วทีหลังก็มา พอทำได้สักพัก สักสองปีเนี่ยมันมันมีเรื่องของการ มีรายได้ แล้วก็เราก็ระดมหุ้นถือหุ้นกันคนละห้าสิบบาท รอบแรกอะประธานกับรองประธาน หุ้นกันก่อนสองหมื่นจำได้ แล้วก็มาทำพวกสมุนไพรแล้วก็ทำให้โรงพยาบาลและทำให้อบตแล้วทำให้อำเภออื่นด้วยห้วยยอดสิเกาอะไรตอนนั้นทำเสร็จแล้วพอสักพักมันเป็นรายได้พอเกิดเป็นรายได้เนี่ยเราก็ทำให้งานศพ ใช่เป็นของชำร่วยงานศพแล้วทีนี้มีพัฒนาชุมชนมีกศนอะไรเข้ามาหลายหน่วยงาน แล้วก็เราก็หุ้นระดมหุ้นกันเป็นร้อยคนคนหนึ่งห้าหุ้นสิบหุ้นก็แล้วแต่แล้วก็ได้มาหลายบาทแล้วก็มาลงกันเป็นแสนเลยแล้วก็ทำ แล้วก็มีเภสัชที่โรงพยาบาลก็มาช่วย เรื่องมาดูมาดูของพวกนี้ให้ค่ะดูให้แต่ว่าไม่ไม่ไม่หมายถึงอย.นะตอนนั้น พอทีหลังก็เราเขาเปิดไอ้นั่นน่ะที่โรงพยาบาลนั้นเขาเปิดอบสมุนไพรแล้วก็เปิดห้องห้องกายภาพห้องอะไรนั้นเขาห้องนวด ทีนี้เราก็หันมาทำประคบ และประนามชนก็มาสนับสนุนเรื่องการทำประคบกับยายาหม่องจำได้ ยาหม่องกับ ลูกประคบ ให้กับห้องนวดโรงพยาบาล แล้วก็ก็ทำมาเรื่อยๆ ตอนนั้นเราทำเยอะแล้วก็ถ้าเราส่งโรงพยาบาลส่งอบตเนี่ยกว่าเขาจะเบิกเงินได้ สามสี่ เดือนแล้วเงินไปค้างค้างเป็น สามสี่ แสน แล้วเรา หมุนไม่ทันน่ะแล้วก็บอกมันมีกองทุนพัฒนาบริษัทมาพอดีแล้วก็ไปกู้มาลงไปกู้มาลงตั้งแต่ปีหกศูนย์หกหนึ่ง ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกนะเป็นหลักแล้วก็มันมันยังเกาะกลุ่มกันแล้วก็ ไอเนี้ยยังไปได้ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยยังยังไปได้อยู่ แล้วก็หน่วยงานก็มาสนับสนุนสนับสนุนแบบเนี้ย พอพอเราจะล้มไปเขาประคับประคองแล้วเราก็อยู่ได้ บางครั้งมันไม่มีหน่วยงานมาหนุนนั้นเราเราก็ไปไม่ได้นะไม่ใช่ไปได้ไม่ใช่ว่าจะไปได้ง่ายๆเพราะการทำกระบวนการกลุ่มมันค่อนข้างยากตรงที่ว่า การรวมตัวการ ยังไงอ่ะ ถ้าถ้าภาครัฐไม่มาคุยด้วยบางทีเขาไม่มีความเชื่อมั่นว่ามันจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ นั่นในหลวงวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรศรีตรังวังวิเศษก็ขอขอบพระคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดตรังค่ะที่ช่วยกันสนับสนุนให้กลุ่มคงอยู่และสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นและทำให้มีเกิดการต่อยอด พัฒนาสินค้าขึ้นขึ้นระดับโอท็อปได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ